ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ ออกมาจากแยกสแกงามนะ มุ่งหน้าไปทางพระรามสองบางบอนเอกชัยนะครับ วันนี้ก็ออกมาขับแกร็บนะครับ สิบโมงกว่า สิบโมงสิบห้านาทีนะ เพิ่งออกมาจากบ้านนะครับ ก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ หางาน ผ่านจุดไหนที่เขากำลังเรียกอยู่ก็ มีงานเด้งขึ้นมาแล้วก็ไป ถ้ายังไม่มีงานก็ขับไปช้าๆนะครับ ไปเรื่อยๆ พอได้งานแล้วก็ ทำเวลา แถว ท้องที่สนท่าข้ามนะครับ ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ ถ้าไปทางด้านหลังก็จะไปทะเลบางขุนเทียน ผมจะไปทางตลาดบางบอนนะครับ ไปออก ถนนกันละประพฤกษ์นะ ถ้ายังไม่มีงานเข้ามานะครับ ก็จะขับไปเรื่อยๆ เก็บบรรยากาศถนนให้พี่น้องดูกัน เช้าวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่นะ ตุลาคมนะครับ หลังออกพรรษามาแล้วนะครับ ออกพรรษาวันที่ สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ด สิบแปด ตุลานะครับ เดือนหน้าก็ ลอยกระทง ธันวาก็สิ้นปีนะครับ ปีใหม่ฉลองปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนพระรามที่สองนะครับ ขึ้นสะพานต่างระดับนะครับ ข้ามไปทาง บางบอน ถนนบางขุนเทียนนะ งานก่อสร้างทางยกระดับนะครับก็คืบหน้าไป เยอะแล้วนะ มาทางนี้ก็เป็นถนนบางขุนเทียนนะครับ ไปเอกชัย สามแยกบางบอนนะครับบางบอนหนึ่ง ตลาดบางบอน ท้องฟ้าสดใสนะครับวันนี้ บรรยากาศนี่แจ่มเลย แต่ว่าช่วงบ่ายนี่ฝนตกนะ เดือนตุลาคมนี่ฝนตกแทบทุกวันเลยนะครับฝนตกเยอะมาก ตกหนักด้วยนะ ท้องฟ้าสดใสนะครับ รถไฟกำลังมานะครับ รถไฟสายวงเวียนใหญ่ สมุทรสาครนะครับมหาชัย เป็น เรียกว่าเป็นซุ้มนะครับซุ้มทางตัดบางบอนนะ รถไฟมาจากสมุทรสาครนะครับมหาชัยเข้าไปวงเวียนใหญ่ ดูว่าวันนี้ วิ่งแก๊ปนะครับ จะมีงานเยอะหรือเปล่านะครับเมื่อวานนี้วันปิยมหาราชนะ งานไม่ค่อยเยอะนะคนเขา หยุดกันนะครับ งาน แก๊ปเอ็กเพรสนี่ไม่ค่อยเยอะ เมื่อวานนี้ก็วิ่งอยู่แถวสุขุมวิทนะครับส่ง ส่งของส่งเค้กส่งขนมส่งอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะครับ เที่ยวหนึ่งก็ ร้อยกว่าบาทบางบางเที่ยวก็ไม่ถึงร้อยก็มีเพราะมันวิ่งระยะใกล้ๆเอง เลี้ยวซ้ายไปออกกาญจนาภิเษกนะครับ เส้นทางลัด ตรงไปก็ สามแยกบางบอนนะครับ สามแยกบางบอนนะครับนี่ ด้านขวาจะเป็นตลาดสดนะครับตลาดสิริชัยนะ ด้านหน้าจะเป็นตลาดบางบอนแล้วก็ตลาด สุขสวัสดี บางบอนนะ วันนี้ก็เป็นวันทำงานนะครับ จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคน ต่างด้าวพม่าเขมรอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมีนะ เขา ส่วนมากเขาจะมาวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นี่จะเยอะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเขาไม่กล้าออกมาหรือเปล่าหรือว่าโดน ส่งกลับไปแล้วนะ ข้างหน้าเป็นถนนเอกชัยนะครับ ซ้ายขวา ซ้ายก็ไปกาญจนาภิเษกไป โพแจ้นะครับสมุทรสาคร เลี้ยวขวาก็ไปทางวัดสิงห์นะ จอมทองดาวคะนอง ได้งานมาแล้วนะครับหนึ่งงาน สองร้อยหกสิบบาทนะ ไปไหนยังไม่รู้เลย ไปถนน
จะถึงในสองนาทีเวลา สิบ ยี่สิบ แอมเส้นทางนี้ไม่มีค่าผ่านทาง
ย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ อยู่ตลาดนี่เองอยู่ใกล้ๆกับบางบอนนี่เอง เดี๋ยวต้องไปกลับรถด้านขวาก่อนนะ ครับตอนนี้ก็มีงานมาแล้วนะครับได้หนึ่งงาน
อีกสามสิบ เมตรให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
เราต้องไปกลับรถก่อนแล้วก็ย้อนกลับมา ถนนบางขุนเทียน
อีก สิบ เมตรให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
เลี้ยวไม่ได้ต้องไปกลับรถก่อน
อีก เก้าสิบ เมตรให้กลับรถทางขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
กลับได้เหรอ ตำรวจไม่จับเลยกลับรถตรงนี้ ต้องไปกลับข้างหน้าโน้น ตรงนี้กลับไม่ได้หรอก นี่เป็นถนน
อีกสี่ร้อย เมตรกลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบนถนนเอกชัย
เอกชัยนะครับ ต้องไปกลับรถข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับมา เข้าไปรับงานนะครับ ปลายทางที่สองนี่เราต้องดูให้ละเอียดนะครับว่า ไปที่ไหนขึ้นทางด่วนหรือไม่ขึ้นนะ
อีกห้าสิบเมตรกลับรถทางขวา
ถ้า ถ้าขึ้นทางด่วนเราก็จะหลีกเลี่ยงนะ หลีกเลี่ยงทางด่วน โอเค กลับรถตรงนี้แล้วก็ย้อนกลับไป
ตรงไปเรื่อยๆอีกห้าร้อยเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเอกชัย แปดสิบสามทับเจ็ด
ย้อนกลับเข้าไปรับงานนะครับ อันนี้คือขับแก๊ปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรเริ่มขับตรงไปเรื่อยๆจากนั้นอีกหนึ่งร้อยเมตรให้อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเอกชัย แปดสิบสามทับเจ็ด